ครับ แต่เชื่อว่ายัง รับชมทางการถ่ายทอดผ่านเพจ Facebook อยู่ครับ เปิดตัวมา มุสตาฟาจากประเทศอิหร่านมุมแดงครับ เลอันโดดักลาสบราซิลครับมุมน้ำเงิน เลอันโดเตะเจาะยางครับหมัดซ้ายของมุสตาฟาครับ ปักศอกขวาครับ มุสตาฟา ศอกซ้ายไปครับมุสตาฟา แหลกวงในครับเข่า ละทีครับ เลอันโดขยับจะโดนแข้งขวาของมุสตาฟาครับ มุสตาฟาแข้งซ้ายครับ หมัดขวาครับมุสตาฟา แข้งซ้ายลำตัวอีกทีครับ แข้งขวาไปครับมุสตาฟาโดนแข้งซ้ายของเลอันโดครับ มุสตาฟาปักศอกขวาโดนเข่าขวาเลอันโดครับ แหลกเข่าวงในครับ ถ้าตีกันได้ ตีเข่าได้กรรมการก็ปล่อยให้ตีครับ เลอันโดขยับ เข้าไปโดนปักศอกขวาครับ มุสตาฟานี่ใช้ศอกดักครับ เลอันโดเตะเจาะยางครับ เจาะยางคือมาครับมุสตาฟา ศอกขวาครับมุสตาฟา เข่าซ้ายเข่าขวาขึ้นเข่าขวาขึ้นมาครับเลอันโด แลกเข่าวงในกันอยู่ครับ เหลี่ยม จังหวะไปครับ เลอันโด ถีบหน้า พาลูกพับไปทีครับ มุสตาฟา เลอันโดนี่ เดินเดินเข้ามาเนี่ยมุสตาฟานี่ใช้จังหวะดักศอกครับเตะเจาะยางไว้ครับมุสตาฟา แข้งขวาไปครับ มุสตาฟานี่ออกออกอาวุธเยอะกว่าครับ เลอันโด เดินก็จริงครับ ศอกไปครับซ้ายขวา หมัดขวาของเรียนเรียนโดครับ หมดยกแรกครับ ชมภาพช้ายกหนึ่งครับ หมัดซ้ายหมัดขวาครับ มุสตาฟาหมัดขวานี่จิ้มขวาไปครับ ซ้ายลำตัวครับ แลกเข่าขวาเข่าซ้าย เข่าขวาขึ้นเข่าซ้ายคืนไปครับ คู่นี้วงในพอจับได้ครับ ตีเข่ากันได้ครับ เตะเจาะยางขวาไปครับเรนโด มุสตาฟาครับซ้ายลำตัวครับ อีบ ยกสองเหมือนเดิมครับเรนโดเดินเข้าไปครับ แต่มุสตาฟา เจาะยางมาครับ มุสตาฟานี่ดักออกอาวุธครับแทงเข่าซ้ายครับ แทงขวาครับ แทงได้น้ำได้เนื้อเลยครับ มุสตาฟากระโดดเข่าขวาไปอีกทีครับ เรนโดขยับโดนเข่าขวาของมุสตาฟาครับ วงในได้ครับ วงในยังไม่มีใครตีครับ เด้งเข่าซ้ายครับเด้งเข่าขวาขึ้นไปเหมือนกันนะมุสตาฟา เตะเจาะยางครับมุสตาฟา เจาะยางคืนมาครับ เข่าขวา หมัดขวาก็ไม่โดนครับ เรนโด หมัดขวาได้ครับเรนโด เดินบุกเข้าใส่ครับ จะพยายาม บดบี้ กระโดนมุสตาฟาดักออกอาวุธครับ ศอกไม่โดนแล้วมุสตาฟาหมัดขวาของเรนโด เรนโดก็ศอกขวาหลุดไปครับ วงใน ตีกันไม่ชัดครับกรรมการจับแยกครับ เรนโดหมัดขวา มุสตาฟาหมัดขวาคือหมัดซ้ายลำตัว จะเกี่ยวแล้วหมัดครับเรโดโดนศอกขวาอีกครับ ฟันยาง ฟันยางหลุดครับ ต้องล้างทำความสะอาดก่อนครับ ช่วงท้ายปลายยกครับแข้งขวาครับมุสตาฟา ปักศอกขวาครับ เลอันโด ขยับหมัดรัวหมัด เลอันโดนี่พยายามใช้หมัดครับโดนแข้งซ้ายมุสตาฟาครับ โดนหมัดขวาอีกโอ้โหกระไดหมัดซ้ายครับ เลอันโดหมัดขวาโดนเข่าซ้ายเข่าขวาครับ เลอันโด เข่า เข่าขวาหมัดขวาครับเลโดหมัดขวาอีกทีครับ แต่มุสตาฟาพอโดนบี้หนักๆครับ เตะไม่โดนเลโดใช้เวียงกลับครับ เลอันโด เดินบี้ครับช่วงท้ายไปยก หมัดขวา มุสตาฟาโอ้โหโดนหมัดอัปเปอร์คัตซ้ายครับ หมดยกที่สองครับ ช้าไปแทงเข่าขวาครับเข่าซ้ายครับ สะดุ้งครับเลโดแทงเข่าขวาครับ ช่วงต้นยกนี่มุสตาฟาทำได้ดีครับ พอช่วงกลางยกครับ เลโดเองก็เดินเข้าบี้ครับ มุสตาฟามีฝ่ายขายฟันยางไปทีนะครับ ฟันยางหลุดไปแล้วครับทีนึง โดนเข่าขวาครับโดนหมัดขวาตามอีกครับ โดนเข่าขวาของมุสตาฟาครับ แข้งขวาครับแต่ยังยก ป้องกันไว้ได้ครับเรโดจิ้มหมัดขวามาครับ ยกสามยกสุดท้ายครับ ดูนี้ใครจะได้รับการชูมือครับ เรโดขยับเข้าใส่โดนแข้งซ้ายของมุสตาฟาครับ แข้งซ้ายทีมุสตาฟา มุสตาฟานี่ ถอยวนออกครับเพื่อไม่ให้เป็นเป้านิ่งครับ เลโดวิ่งเข้าใส่ครับ เลโดเดินเข้าใส่ก็จริงนะแต่ออกอาวุธยังช้าก็หมัดขวาครับ เสียหลักไปครับมุสตาฟา จะปักศอกขวาครับแข้งซ้าย เลโดเตะเจาะยางมาครับ แข้งซ้ายครับมุสตาฟา แข้งซ้ายอีกทีครับเลโดหมัดขวา เลโดนี่วิ่งเข้าใส่ครับ โดน ศอกซ้ายครับ แข้งซ้ายไปอีกครับมุสตาฟา เลโดหมัดซ้ายลำตัวครับ ถีแข้งซ้ายมาหมัดซ้ายลำตัวครับ เลโด อัปเปอร์คัตขวาซ้ายอีกทีครับเตะซ้ายไม่โดนโดนซ้ายลำตัวครับ เลโดนี่ บี้หนักจริงครับ โดนศอกขวาครับ ก็กระโดดสลับเข่าครับ หักศอกขวาครับมุสตาฟา เลโดยังขยับเดินอยู่ครับหมัดขวา เลโดนี่เดินก็จริงครับ โอ้โหสายลำตัวครับจุกครับโอ้โหลูกนี้ โดนนับเลยครับมุสตาฟา กรรมการยุติการชกครับโอ้โหคู่นี้ เดินสุดไฟจริงครับเลอันโด มุสตาฟาโดนหมัดซ้ายครับหมัดซ้ายลำตัวครับ มีอาการจุกครับ โอ้โหลงเวทีไปรับลูกครับ ดีใจกับคุณพ่อครับ ต้องบอกว่าพลิกกลับมาชนะน็อกได้ครับ เลอันโดดักลาสแฟมิลี่มวยไทยจากประเทศบราซิลครับ เรามาชมภาพช้าครับจังหวะไหนครับ ที่ทำให้ มุสตาฟาครับ จุกครับ ดีดแข้งซ้ายอยู่ครับโดนหมัดขวามา ช่วงต้นยกก็ยังพลิ้วหนีได้ครับโอ้นี่จังหวะหายใจเข้าพอดีครับจะถอยหายใจเข้าแล้วโดนหมัดของ เลอันโดครับ ขอเชิญ พบกับพิธีกรบนเวทีครับ หมัดซ้ายนี่ยังยังได้อยู่นะครับหมัดซ้ายของเลอันโดครับ แข้งซ้ายเฉียดไปครับ จังหวะฮุกซ้ายนี่เข้าลำตัวก็ยังโดนท่อนแขนครับ เข่าซ้ายครับ พบกับพิธีกรบนเวทีครับ
Ladies and gentlemen, after three rounds of Muay Thai action, we have a winner by way of knockout is Blue Corner, Leandro Douglas, Family Muay Thai.